สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ก็ ออกมาหาอยู่หากินครับมื้อนี้ บรรยากาศยามมื้อแลงครับ ออกมาเบิ่งมันนำครับพี่น้องมัน งามงามครับพี่น้อง มัน ก็เลยเอา ปืน ที่แสดเข้ามา หาเบิ่งกับเขานำครับเพื่อได้มากินแลงครับมาเบิ่งนกเขาครับ จักสิมานหรือบ่หรอกครับอากาศก็ ค่อนข้างลมแรงครับพี่น้อง ลมบ่แม่นหน้าหนาวเลยครับ เปิดลำโพงพักหนึ่งยังเงียบอยู่ครับ สงสัยต้องขี่มอเตอร์ไซค์ตระเวนเลาะแล้วล่ะครับพี่น้อง ไปครับลุ้นเบิ่งครับว่า สิได้จักแต้มครับมื้อนี้ หากินนำกันครับ ประเดิมแต้มแรกครับพี่น้อง หม้องเก่านี่ครับหม้องเคยมานี่แหละครับ หากินนำดาน โอ้ บ่ค่อยอ้วนครับตัวนี้ นกแม่มั้งครับ อ้วนอยู่แต่ตัวบ่ใหญ่ หนึ่งแต้มครับ เดี๋ยวลองไปอีกครับ เป็น ตัวแม่ตัวหลอดเนาะครับเนาะ นกเขาใหญ่ นะครับแต้มหนึ่งเนี่ยมาแล้ว จับอยู่ต้นเก่าครับต้นที่ยิงหาบ่เห็นครับ มันจะเปื้อรถหนึ่งคือเก่าครับ ระยะเก่าเป๊ะเลย เทื่อนี้บ่ได้ย่างครับเทื่อนี้ แล้วไปเก็บครับ ต้นที่เฮายิง หาบ่เห็นแหละครับ ครับต้น ยิงมาแต่รถพูนครับพี่น้อง ย่างไกลเติบอยู่ครับ แต่ว่าลงนิ่งๆเลย เขาหลายอยู่ครับ แต่อยู่อยู่เป็นหมู่บักใหญ่ พอยิงนัดเดียวก็แตกนี่เบิดครับบาด เมื่อนั้นหาอยู่นี่แหละครับหาจังไดก็บ่เห็น เห็นแต่คนจะอยู่ ลงนิ่งๆสวยๆเลยเมื่อกี้ โอ้ตัวใหญ่ขนาดครับหนักเลยครับนก สองแต้มครับ วันนี้ ท่านผาดจังนัดครับ สงสัยสิมานแล้วละ ไปครับเลาะไปอีกครับ อากาศก็ครึ้ม แต่ว่าดีแต่บ่ล่มครับบานล่มเศร้าล่มละบาน คำแน่แล้วล่ะครับ นี่ว่าสิ มีโตอีกบ่ อยากหากินน้ำกันครับ บังครับ บังบัง โอ้ยบัง โอ้บังครับพี่น้อง ลองครับ อาจจะเป็นระยะตั้งกล้องเลยครับพี่น้อง ประมาณห้าสิบนิดๆ เขาไล่ครับมันโมอยู่ให้ยิงพี่น้อง วิบวิบวิบลงนี่แหละครับ ยิงเติมต้นกรุงเนี่ย โอ้เขาสีดยาหยาใหม่ๆว่าคิวเสีย ตกใส่เนาะ ก็จังหมุนลง โอ้เห็นแต่ ขนกับเลือดครับ บีบลงนี่น่า โดนโดน สามแต้มแล้วครับพี่น้อง แดดออกหาวปานยังครับนกเขาผมเปิดลำโพงครับ ขี่รถไปนำเปิดลำโพงไปนำ มันบินขึ้นได้ยินเสียงครับ อยู่ให้ยิงครับปกติมันบ่อยู่ ไป ปวดบุกสามแต้มแล้วครับพี่น้อง วันนี้สามนัดยังทันผาดยังนัดอยู่ครับ มันมันไป ดารุนมือครับมาสิเลย แต้มอีกบ่ ค่ำแล้วล่ะครับพี่น้องครับ พอสิมานอีกก็เลยโมเห็นครับโมง่อย ตะเว้นตกดินนะครับ สิได้เข้าบ้านนะครับมันนี้ครับผลงานก็มีสามแต้มครับมื้อนี้ พอได้เฮ็ดกินครับ ก็ สิได้อวยเมื่อแล้วครับบัดนี้ ไว้พบกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็คือสิเพียงแค่นี้แหละครับสวัสดีครับ